เจอคนนี้ไล่คนนี้ก็ได้โอ้โหปีโคตรไว <laughs> โอ้ป่ะ เปียต่างตาม ตกหลังมาเปียต่างไหมผมก็ปีนตามมา เฮ้ยไวจัด บล็อกแหมไปให้ไปโอ้โหบล็อกทันได้ไงวะเนี่ย ตายอยากไหมโอเคไม่ท่ามี เซตปีนหน้าต่างไวยิ่งกว่าเซอร์โดยใช้ perk ใหม่อย่างโอหังทมิฬของเดลิส combo กับ perk ที่เกี่ยวกับการข้ามหน้าต่างไวทั้งหมดเลยเนาะโดยโอหังทมิฬเนี่ยจะทำให้เราปีนหน้าต่างไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะแลกมากับการโดนส่องไฟหรือโดน stun มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วก็ perk สองจะเป็นกายภาพเหนือระดับที่จะปีนไวขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราปีนหน้าต่างตามเจอคือแค่สองอันแรกเนี่ยก็ปาไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็ perk สามจะเป็นฉงนกั้นหน้าต่างของตัวตลกที่จะไวขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเครื่องติดของไนท์แมร์ที่จะไวขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเครื่องที่ถูกมันติดอะท้ายเกมก็จะบวกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคือเอาจริงๆอะก็ไม่ต้องถึง perk สุดท้ายที่หรอกแค่ความเร็วของสาม perk แรกเนี่ยก็ปาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแล้วก็ไม่ขึ้นตอนอยู่ขั้นสามเนี่ยจะได้ว่าปีนไวส่วนตัวอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแค่ต้นเกมอะเราก็จะปีนไวขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะคือแทบจะเหมือนเราเดินผ่านหน้าต่างเฉยๆเลยก็พอได้อะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเซตนี้เนี่ยทยอยเล่นกับตัวละครที่มี skill หรือ add-on ที่ปีนหน้าต่างไวเนาะเพื่อทดสอบดูว่าตัวไหนเหมาะที่สุดโดยคลิปนี้ผมจะเริ่มเล่นจากตัวเมเยอร์แล้วก็ตัวเรดกันด้วยจ้าใส่ออนที่เกี่ยวกับการปีนหน้าต่างไวหมดทั้งคู่เลยเนาะโอเคผมพูดมาแล้วไปเล่นเกมกันดีกว่าป่ะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ มาแล้วผมล็อกจานไปเลยเหมือนตอนเล่นในเซิร์ฟทีสเลยแกบอกเลยว่าอย่างโคตรมันเซตนี้ อ่ะมันจะเจอคนละ มาเขานึกว่าผมเป็นไม่ขั้นขั้นหนึ่งปะเขาก็เล่นอะไรเงี้ยโอเคผมจะตีธรรมดาเขา ก่อนแล้วกันนะเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะนึกว่าผมเล่นเล่นขั้นหนึ่งอยู่เพราะว่าผมแบบผมไม่ได้ดูดอะโอเคฉะนั้นผมจะจะตีทิ้งก่อนแล้วกันนะแล้วก็นี่มาเล่นเครื่องนี้เพราะว่าเครื่องนี้มันระเบิดเฮ้ยเอาว่ะคนนี้ทำอะไรอ้ายมาผมก็ดูดยาวเลย <laughs> คือแบบอร่อยเลยโอ้โหแล้วแล้วติ๊กไฟใส่ผมด้วยใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เฮ้ยคนนี้ มาไอ้น้าบองอืมมาดิขั้นสองแล้วแบบไปไว โอ้โหนี่ขนาดไล่คนนั้นแค่แป๊บเดียวเองอะจะติดแล้วเครื่องเนี้ย พิสูจน์ตนเหรอทำไมถึงแบบปั่นไฟไวขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ยคนนี้ใครอะโอ้โหได้ยินเสียงคนปั่น อื้อเลย เอาวะเอาวะคนนี้ อืมดูดไม้มากสุดโอ้โหคนนี้ปาดเปียวด้วย โอ้โหแล้วมีคนมาปั่นต่อเฉยขอไม้ขอตีโอ้โหได้ตีไม่ได้ไม้ ไม่ได้คนเซนดีว่ะตอนนี้แล้วเมื่อกี้เห็นรอย ไอ้นะอยู่ใกล้ โอ้โหเครื่องนี้ด้วยนะคนที่ปัดเปียวไม่ใช่ปัดเปียว balance เฉยโอ้โห คนนี้ไอ้ ไอ้เอายังไงผมก็ปีนหน้าต่างใส่เลยบอกเลยว่านี่ขนาดไม่ขั้นสามเนี่ยยังโคตรจะไวเลย มาเพิ่งได้คนแรกแล้วก็ติดหนึ่งเครื่องตามสเต็ปเกม Dead by Daylight ไปก่อนโอ้โหปั่นได้อย่างเยอะอย่างที่บอกแป๊บเดียวเองอ่ะปั่นกันได้แบบไวมากโอเคไล่ถ่วงเกม แถวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีคนช่วยจนได้ ใครมาช่วยวะเนี่ยโอ้โหคนนี้ คนนี้คือยังตัวขาวจ้วยเลยมาวัดูคนนี้ดีกว่า เพราะว่าเกิดดูคนนี้จนหมดได้ก็น่าจะขั้นสามอะเนาะเฮ้ยเอาว่ะโอ้โหขอพยายามหน่อยโอ้โหคนนี้ฮิวโชว์ด้วยเมื่อกี้ ฮิวโชว์ด้วยเหรอ เปลี่ยนต่างตามมา โอ้โหไม่โดนนิดเดียวหลอกกันแล้วครับปีนตามรอบหนึ่งอืมมาดิทันปะโอ้โหไม่ได้อีกแล้ว มาแต่ปีนตามได้มาดีโอ้โหมาดิเมื่อกี้ไม่ใช่ให้แบบโดนโอ้โหคนที่ balance อย่างโคตรสุดเอ้ยเอาคู่นี้ดีกว่าดีดีเอาคนที่แบบ <laughs> อะไรวะโดนตายไปกดดักแป๊กถามจริง เอาวะไอ้ เอาไงพี่ต่างตบโอ้โหโตมาเลยว่าตามโอ้โหเป็นคนที่ปาดเปรียว มีแต่คนแบบใส่ perk ดีๆมาทั้งนั้นเลยมีทั้งปาดเปรียวมีทั้ง balance perk จุกแบบครบสูตรหนักมาก <laughs> ผมถามจริง มาดิไอ้พับมาเอ้ยไม่ยอมพับด้วยโอ้โห คนนี้มันแบบ เชิงหนาเอาเรื่องเอ้ยยิกยักหลอกก่อนด้วย หลอกโอเคโดดจริง มานี่ มาแล้วตรงนี้เป็นห้องวีได้ไงผมบอกว่ามีคนช่วยยากมากแน่ๆเพราะเราไปขั้นต่ำตลอดเวลาไม่ต่างจากหย่อยเฝ้าอ่ะ โอ้โห ยังจะมีคนมากล้าช่วยอยู่เนาะ มา แอดเด็ดเด็ดเด็ดคนนี้ คนนี้มาช่วยเฉย เอาแล้วอยู่ดีก็เจอเอด้าหวอง คนนี้โฮปเหรอหรือว่าปัดเปียวอยู่คนหนึ่ง ถามจริง มีเดี๋ยวคนแบบเพิ่มเมตรงเมตาจุกจึงเป็นอ๋อเขาฉีกไปนู่น อืม ทำเป็นจะอุ้มก่อนทำเป็นจะอุ้มก่อนแล้วก็ เด็ดเด็ดเด็ดไม่เดี๋ยวคนแบบ รอช่วยจริง มาแล้วผมจะ ไล่คนนี้แบบสุดเลยบอดี้พับปะไอ้ไม้เนี่ย อ่ะเด็ดเด็ดเด็ดคนนี้ หลอก เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหคนนั้น เอด้ายังจะมาช่วยเหรอ เอด้าเห็นเขาอยู่เนี่ยหรือเขากลับไปละ โอเคทรงนี้น่าจะกลับไปละผม เราจะอุ้มคนนี้เลยผมอุ้มไวมาก คนนี้ถ้าจำผิด โอ้โหลุกเองเรื่อยๆเลยว่ะคนเนี้ย อะไรวะน่ะบุญลุกเหรอ ว่าไม่น่าใช่ แล้วผมก็ไล่คนนี้นานไม่ได้ด้วยเพราะว่าดีเพราะว่าเอด้าคนนี้อยู่นี่ แล้วจิวแล้วจิวดิเนี่ยคนนั้นก็ฉีกไม่ได้ผมพูดจริงฉีกไม่ได้โอเคเขาต้องฉีกไป อ่าแล้วเขาอยู่นี่ผมก็เปลี่ยนต่างตามอ่ะบอกเลยโคตรไป อืมคนนี้ลุกเองได้เรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันมาไล่เลยไงโอเคผมว่าคนนั้นลุกเองเรื่อยๆผมจะผมจะคุมเนี่ยตัวนี้แหละ โอเคคนนั้นปล่อยตายละก็หมาอุ้มหมดที่เลย <laughs> โอ้โหแล้วผมพลิกกลับมาชนะได้ยังไงวะเนี่ย อืมบอกเลยไปขึ้นไปเยอะ ปีนไวชิบหาย อืมปีนโชว์ ปีนโชว์แล้วก็ปีนโชว์อีก <laughs> นะเดี๋ยวลองสักรอบสิเมื่อกี้เกมเร็วหน่อยปั่นไฟกันไปชิบหายเลยเฮ้ยเห็นรอย ออกตรงนี้ออกไปตรงนู้นนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้ปั่นไหม ไอ้ปั่นอยู่ จกหลังได้ปะโอ้โหไม่จกหลังเท่าไหร่เอ๊ะโอ้โหอยู่ดีก็ส่งไฟเฉยเขานึกว่าผมเล่นสายขั้นหนึ่งเว้ยเขาก็เลยเล่นอย่างเงี้ยเชื่อปะ ไม่งั้นเขาคงไม่กล้าบูลลี่ผมไว้หรอกโอเคผมจะดูดมาเลยเอาให้แบบ โอเคเอาให้มากที่สุดก่อน เราจะไปเครื่องนู้นเอ้า โอ้โหนี่มันสเต็ปหลอกไฟบ้านไหนกัน <laughs> เดินไปเจอกันเฉย อืมแต่คนอะไรแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะไล่ด้วยนะเดินไปเจอกันกลางทางเอ้าโหได้อย่างเยอะเอาเอาเอาทำไมคนนี้ เอ้าไม่มองหน้ามองหลังได้อย่างอ๋อจะฝืนปั่นเครื่องไอ้ติดอ๋อมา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 ถ้าเกิดจะเก่งขนาดนั้นอ๋อตอนแรกนึกว่ามั่นใจมีสปินอะไรอย่างงี้โอ้โหลุงงี้แบบเดินปฏิให้จบกันไป แอนเดเดไม่ได้ฉีกไปไหนด้วยคนนี้ คนนี้มันรอแบบ อืมมันรอที่ปั่นเครื่องนี้มาตลอดโอ้โหจริงอยากปีนตามมากกว่านะแต่ โอเคว่าผมไล่ธรรมดาก่อนดีกว่า เฮ้ยเอาว่ะโอ้โห หน้าต่างนี่ปีนตามเลยแกแต่ปะเนี่ยก็ปีนตามเลยแกโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ขั้นสามวะเนี่ย โอ้โหน่าจะเล่นแมตช์นี้จริงๆกันเลยแมตช์นี้มันแบบ หลอกไฟง่ายมากโอ้โหยังไม่ขั้นสามเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โหนี่ไงติดแล้วเครื่องแรก โอ้โหเดินมาแป๊บเดียวติดสองเครื่องเลยอะโอ้โหปั่นไฟสุดจัดเกิน เอาจริงๆก็ค่อยแปลกใจแหละเพราะว่าแต่ละคนในเนี้ยชั่วโมงบินก็สองพันสามพันกันหมดอะน่าน่าจะเจอตี้ตึงกันแหละคิดว่าอย่างนั้น
What the dog doing?
เอาว่ะคนนี้เอาผมอยู่นี่เพื่อนโอ้โหจะฝืนปั่นทำไปอะไรวะน่ะ หรือว่าเข้ามาตี้สิเอ้ยเห็นรอยกำลังมีคนมาช่วยเพื่อน นี่เห็นรอยกำลังมีคนมาช่วยเพื่อนจริง เอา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  ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหดูได้อย่างเยอะเอาเอาล่าทำไมเขาวิ่งตัวเป๋กันนะ โอเคว่าคนนี้ ขั้นสามแน่ผม หมานี่หลอกซับหลอกซ้อนโอ้โหโคตรเมมปากเอาบิวอยู่นู่นเห็นอยู่นะ หมาไล่แขวนไปก่อนโอ้โหบิวทำไมบิวเขากล้าเล่นกล้าเสี่ยงขนาดนั้นนะคือทั้งที่เราอยู่ใกล้ขนาดนี้ เฮ้ยมาว่ะตอนนี้โอ้โหก็ปีนมาเลยไงโอ้โหนี่ขนาดยังไม่มีบัฟเบเกอร์เนี่ยยังปีนไปขนาดนี้ โอ้โหคนที่ชื่อบับเบิลมีคนช่วยอย่างไวๆอ่ะ เอาว่ะ เอ้าอะไรวะเนี่ยแทงหลังเหรอแล้วแตะเครื่องไปนี่ใช่ปะได้ข่าวว่าแทงหลังมันบั๊กนี่ใช่ปะถึงแม้เราจะแตะเครื่องไปก็ยังมีอยู่เขาอาจจะไม่ได้ใส่มาก็ได้มองในแง่ดีแล้วก็สองคนนั้นเขา หายเจ็บไปไวเลยนี่ไงไปว่านั่งฮิวอยู่ใกล้แหละ โอ้โหคอเด็ดฉีกนู่นเราไม่ต้องตามเนาะถ้าเกิดเขาฉีกไกลเกินกับด่านนี้ไม่ต้องไปฝืนแบบตามขนาดนั้น เอ้า อยู่ดีกลับมาเจอบิวเจอคนนี้ไล่คนนี้ก็ได้โอ้โหปีโคตรไป อืมจกหลังมาเลย <laughs> ปิดไปแบบเหมือนเซอร์เลยอ่ะยี่เราเห็นหัวแดงๆคนนี้โผล่มาอยู่เมื่อกี้นี่คือแบบเขาน่าจะใส่ perk ย่อไววะนะคิดว่า เฮ้ยอีลอยน่าจะลอยบิวปะ อ่าไม่ใช่ ได้ยินเสียงบิวอยู่ เต๋ เมื่อกี้ได้ยินเสียงบิวจริงนะแปลว่าบิวน่าจะฉีกไปแล้วผมโอเคก็ อืมตามนั้น ถ้าเกิดเราทำบิวตายได้ก็เกมก็น่าจะ easy มากขึ้นเนาะคิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวสักสามคนน่าจะแบบคุมเกมง่ายขึ้นหน่อยนึง เฮ้ยนี่ใครเนี่ย โอ้โหอยู่ดีเจอคนนี้เฉย ก็ปีนตามเลยแกปีนโคตรไวอะบอกเลย ว่าจะเข้าไม้ปะเอ้าอยู่ดีเจอ โอ้โหตายยากอย่างโคตรตึงโคตรแม่นคนนี้ <laughs> คือแบบ คนอะไรเก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดจำผิดคนนี้ก็ตายเนี่ยใช่ปะแล้วก็ตรงนี้ไม้อยู่ คนนี้เป็นอย่างโคตรเก่งคนนี้ควรตามต่อดีไหม เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นไม้แบบไม้ที่โคตรโหดโคตรตึงเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย มาแต่ตอนนี้ผมน่าจะเชิงกับเขาได้อยู่ หลอกมารอบนึง โอ้โหคนนี้มันแบบ หลอกอีกรอบนึงโอเค ข้างหลังไม้อยู่นะผมแต่รอบบนมันค่อนข้างจะกากมาก พับปะเอ้ยเดี๋ยวยิงยักษ์ก่อนด้วยโอ้โหโคตรเทพ มาดิมาตอนนี้ก็ไม่มีตัวเองก็กดตายยากมาแล้วด้วย แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องเลยเครื่องสุดท้ายแล้ว <laughs> เพิ่งทำคนตายได้ตอนนี้เอ้ยเฟิงหมินอยู่ข้างหน้าแล้วก็เหมือนจะเจอบิวด้วยวะน่ะ มาไล่คนนี้ก่อนละกัน จานนี้เก็บได้สักแบบสักสองคนก็น่าจะมันแล้วมั้ง กับเซตที่ไม่มีถ่วงเกมขนาดนี้และอีกอย่างนึงคือตอนเนี้ยผมไม่สามารถคุมเครื่องได้นะ โอ้ป่ะ เปลี่ยนต่างตาม จกหลังมา <laughs> โอ้โหหน้าต่างนี้ตายหลายรายนะ อืมมาแล้วคนนี้ก็ตายแล้วด้วยเอ่อเครื่องไกลผมไม่ไปแล้วผมหาเฟิงหมินแถวนี้ก่อนดีกว่าเมื่อกี้เห็นเขาพยายามเนียนปั่นอยู่เครื่องโซนนี้ด้วยอ่ะ นี่ไงเห็นรอยแล้วผมโอเคตอนนี้เก็บได้สักสามคนก็น่าจะคุ้มแล้วแหละ นี่แล้วเขาอยู่ไม้นี้บอกเลยเป็นไม้ที่ไม้ที่โคตรจะโหด ถ้าเกิดเขาแบบ พับเลยนะคือเราต้องพังอย่างเดียวอ่ะมันไม่ต่างจากไม้เซตไม้เนี่ยเราจะเชิงเขาไม่ได้นะ เฮ้ยโดดจริงเหรอโดดจริงไหมเนี่ยมันก็ปีนตามไปเลย <laughs> อย่าไปยึกยักตัวต่างกับตัวนี้กับ อืมเซตนี้ เฮ้ยนั่นไงโอ้โหจนได้เราควรไปไล่ต่อดีไหมโอเคผมว่าผมขี้เกียจหาคอเด็ดแล้วผมเขาหิวจนหายเจ็บแล้วอ่ะ แล้วก็มันไม่มีทางที่จะเห็นรอยเลือดได้ฉะนั้นก็ให้จบๆกันไปแล้วกันนะสามคนก็ถือว่าชนะแล้ว <laughs> เอ้าเดเลเซตดีออกด่านนี้ก็โอเคอยู่เพราะมันมีหน้าต่างจุกเด็กบ้านใหญ่ที่ค่อนข้างแบบโอเคหนักมาก เอ๊ะนี่ไงเจอคนละ เอ้าสวัสดีน้องบราวไม่ให้โดดไม่ให้โดดโอ้โหพยายามจะ โดดอยู่นั่นโอ้โหโดดหน้าต่างใส่อย่างนี้เลยเหรอก็ปีนตามไปเลยไง <laughs> เอาเอาไงดีไล่ต่อเลยไหมตอนแรกว่าจะตีปล่อยตีปล่อยก่อนนะเอ้ยเดี๋ยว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 คนนั้นใครอะ โอ้โหจกหลังไม่ทันเมื่อกี้เกือบเท่แล้วโอเคแล้วว่าเราวินวอล์กไล่ดีกว่าน่าจะน่าจะโอเคกว่า ไอ้น่าจะหน้าต่างหน้าไหมผมจะบล็อกแม่เขาไปตรงนั้นได้โอ้โหทันได้ไงวะเนี่ย หลอก ปีนหน้าต่างอืมปีนหน้าต่างแล้วปีนไม้ปีนไม้บ้าแล้วโดดไม้ <laughs> ลิ้นโคตรพันกันโคตรงงโคตรโลก อืมมาได้คนแรกแบบไวๆแล้วทำไมคนนั้นหายเจ็บไวอย่างไงวะน่ะยูบูนเลยหรือว่ายังไงเฮ้ยผมได้ยินเสียง คนปั่นอยู่ บนบ้านใหญ่ผมจะบล็อกหน้าต่างไม่ให้เขาโดดโอ้โหทันไปโอเคไม่ทันก็ ไปแล้วก็บรึบโดดตามมา <laughs> ไวไวชิบหาย อ่าผมต้อง บล็อกหน้าต่างไม่ให้เขาโดด ทันปะทันอยู่โดดไม่ได้เพื่อน นายแบบโอ้โห ทำไมด่านที่หน้าต่างจุดเด็กมันเยอะจังวะ <laughs> อย่าว่าอะไรบ้านใหญ่ด่านนี้มันโคตรขี้โกงแหละ หน้าต่างมันรอบบนยาวมากแล้วก็โคตร safe อ่ะ อืมไป โอเคเหมือนเขาจะฉีกก็โดดตามไปเลยกันมา คือจริงๆเซตถ้าเกิดเราจะไวมากกว่านี้จะต้องโดดตอนล่องหนเท่านั้นอะ เอาวะ เอาวะ อืมหลอกซ้ำหลอกซ้อนอยู่นั่น โอเคเกิดมาผมได้ยินเสียงบูนอ๋อนี่ไงมีบูนจริงก็ว่าทำไมหายหายเจ็บแบบโคตรไวเลย เฮ้ยเหมือนจะเห็นใครตรงหางตาเมื่อกี้นิดนึง เนี่ยน่าจะอยู่หลังพุ่มเลยนะ คิดว่า หรือว่าออกไปแล้ว เฮ้ยดีดีดีเห็นเห็นโอ้โหพุ่มเสียดเว้ยสปินเหรอเดินอย่างเงี้ยโอเคไม่ใช่ โอเคก็พุ่งมา โอ้โหตกใจนึกว่าต่างอุตส่าห์รีบตี เอ้ยข้างหน้าอีกคนหนึ่งนะ เราจะเล่นสายตีปล่อยดีไหมเพิ่มความรำคาญให้เซอร์โอเคไล่ที่สุดเลยแล้วกันนะเพราะเราไม่ได้สายไล่โหดขนาดนั้น มาโอ้โหแต่แล้วข้างแรก นี่จะส่องไฟทำไมอ่ะโอ้โหฝืนเกินมันจีอยู่นั่นแล้วเพื่อนนายตกแผดปะเนี่ยเมื่อกี้กดขี้ขวาไม่ออกขี้ขวาพังเลยหรือว่าไงเนี่ย อืม ไป คนนี้ก็เฟสแรกที่ฮิวป่ะโอ้โหนี่ไงนั่งฮิวอยู่จริง ฝืนหรือไม่ฝืนทันเลยไม่ทัน โอ้โหทันเฉย อย่างโคตรสุดยอดอะมาผมก็ไล่คนนี้แล้วกันมาไหนๆก็คือแบบเจอละ เล่นทะเลพยายามตีปล่อยเท่าที่มีโอกาสเนาะเพราะว่ายังไงเซอร์เขาก็ต้องหนีไปฮิวกัน ทันปะโอ้โห พังกันไม่งั้นนี่ก็ เนี่ยโดนวนอยู่อย่างเงี้ยไม้มันก็ค่อนข้างสวยอยู่ฮะ ข้างหน้าก็ไม้นะผมจะหลอกเขาก่อนเชิญรอบหนึ่งอ่าหลงแล้วผมขอ ตีโอ้โหว่าจะไม่โดนตันแล้วนะเพราะมันโดนตันนานขึ้นกว่าปกตินิดนึงอ่ะ มาก็ อืมบอกเลยว่าโคตรไว ไงไอ้ ปีต่างไหมผมก็ปีนเสาเลย เฮ้ยไวจัด บล็อกแหมไปให้ไปโอ้โหบล็อกทันได้ไงวะเนี่ย ตายอยากไหมโอเคไม่ท่ามีมันน่าจะมี add-on ที่ว่าเวลาเปี้ยต่างตามเซอร์แล้วจะออกจากล่องหนออกจากเล่นกายเลยอย่างเงี้ยว่างั้นขี้โกงมากเลยนะ คือเอาไว้ดัดดัดหลังพวกที่ชอบแบบยืนรอตัวต่างโดดไปโดดกลับอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เลดโดดตามได้อะ เฮ้ยอันนี้ปั่นถึงนึง โอ้โห มาเสกบูตรงนี้เฉยแล้วก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะเหมือนเห็นใครไต่ลงคามาวะน่ะโอ้โหนี่ไงเป็นคอเด็ด คอเด็ดก็น่าจะกลับไปปั่นเครื่องบนบ้านเหมือนตอนแรกก็แหละเอ้ยเดี๋ยววิ่งกลับเฉยโอ้โหอยู่ดีก็แบบ หลอกอืมโดนแผนเดิมเหมือนตาเมื่อกี้นะนาย แล้วก็ยังจะหลงกลมุกแบบง่ายๆของเรา ข้างหลังมีไม้อยู่นะฮะปีนตามเลยไงทันป้าหน้าต่าง ทันปะเราไม่ได้ไปออกล่องหนไวนะโอ้โหไม่ทันผมเดี๋ยวไม่ทัน มาโอ้โหเราตรงไม้อีกแล้วเหรอเราพังไม้ไวมากนะเพื่อน โอเค อีกบานไหมเราปีนตามไปเหมือนเดิมนะแต่เขาก็มีหน้าต่างจุกเด็กข้างหลังอยู่อะโอเคผมจะ นี่ผมจะโดดตรงนี้ เพราะว่ามันจะฉีกยากหน่อยโอเคผมจะดักไม่ให้เซอร์ไปดักตรงนี้เฮ้ยทันเฉยโดดได้แล้วเฮ้ยโอ้โหโดดตู้เฉย หมาคนนี้เฟสสอง แล้วทำไมสุลต่านช่องผมเล่นเกมแพนด้าชวีวะน่ะโอ้โหเครื่องนี้ปั่นได้ อย่างเยอะเลย ผมว่าไอคนที่เป็นเจ้าของเครื่องนี้เขามี มียานชิปอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ผมมาหาเครื่องเนี้ย คือเขาจะเนียนได้ทุกทีเลยเอ้ยเห็นคอมแมปนกบิน แปลว่าคนนี้ อ่านี่ไงผมว่าคนนี้มันมียานพิเศษอะ ยานพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คือเราเป็น The Wraith นะเราไม่ใช่ตัวละครที่มีเสียงหัวใจแต่ทำไมเขารู้ทุกครั้งเลยที่ผมมาหาเขาอะ แปลกๆละแปลกๆโอ้ได้ไงติดแล้วอีกเครื่องหนึ่ง เฮ้ยบ้านใหญ่ก็จะติดแล้วนะบ้านใหญ่ ที่เสียงคนปั่นอยู่ มาดิ บล็อกโอ้โหจะบล็อกหน้าต่าง โอเคไม่เป็นไรแต่เราปีน โอ้โหคนนี้ balance หรือปาดเปียวเนี่ยไปไปชิบหาย ทันป้าหน้าต่างเอ้ยคนนี้อะไรเนี่ยโอ้โหนี่ฮิวตู้เหรอตั้งแต่เมื่อกี้เราชอบเข้าตู้ อืมเข้าตู้อยู่นั่นโอเคเราไม่ควรปีนตามมาเนาะเพราะว่าหน้าต่างนี้มันก็ไม่ได้โหดมากมายขนาดนั้น แต่หน้าต่างที่โหดอยู่แบบปีนตามมาก่อนรอบนึงไม่ให้โดด <laughs> ฝืนโดดอยู่แหละมาคนนี้น่าจะลมแล้วกับผมเอ๊ะ นั่งในมุมเฉยเกือบไปโอ้โหมันไม่ใช่ปั่นต่ออยู่นะได้ยินเสียงคนปั่นอยู่เลยโอ้โหไปดีจะฝืนปั่นให้ได้หรอ ทันปะเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือทุกคนในทีมเขาน่าจะ ตกเฟสต่อหมดแล้วฮะน่าจะละเว้นน้องเปิงคนนี้โอ้โหดูดิ แบบมันปั่นจะติดแล้วจริงด้วยอะ โอ้โหดีรอบ ผมไม่รู้ว่าคนนี้ balance หรือว่า sprint อะ มาก็ปีนตามเลยแก <laughs> ไวมากอะโอ้โหว่าเซตเนี่ย น่าจะเหมาะกับ เอ่อเมเยอร์สุดแล้วเพราะว่าเวลามันปีนมาแล้วมันแบบสามารถกดตีได้เลยอะ อันนี้คือเราต้องมาเชิงกับเขาอยู่อะ มาดูต่างนี่หรอก็ มาวิ่งตามเลยมาที่นี้ไปแล้วนี่ใช่ป่ะ มานี่ไปแล้ว โอเคก็เดินยัดไปเลยเฮ้ยมาข้างหน้าทันปะ น่าจะทันอยู่ โอ้โหปลายมีดเฉยอย่างโคตรเทพ ก็จะขึ้นไปปั่นตรงบ้านใหญ่ต่อไหมแต่ว่าข้างหน้าคือมันจะติดเต็มทีแล้วอะ มาโอ้โหนี่ไงทุกคนในทีมเซอร์ตอนนี้คือตก phase สองหมดละ ตอนนี้ถ้าเกิดใครล้มก็น่าจะตายหมดเลยโอ้โหนี่ไง ยังเอาเรื่องมาดิดิโอ้โหผมเดินชิดหลังตัวเซอร์แบบเลยอ่ะโอเคคนนี้ตายนะ เอานี่ให้ตายก่อน อืมให้ตายไปทุกคนก่อนมาสักสามคนกับสองเครื่องก็น่าจะพอไหวอยู่ผม เฮ้ยโอ้โหตีไม่ทันเฉยๆนะเมื่อกี้ เดี๋ยวทำไมคนนี้ เล่นอย่างนี้ มาดิดิเราปีนไวอยู่ มีมือถือป้าเล่นอย่างเงี้ยว่ามือถือชัวร์ป้าบเลย นี่ไงมือถือจริง เราควรไล่ต่อดีไหมปีนตามไปเลย ถ้าเกิดมือถือก็ต้องมีแทงหลังโอเคฉะนั้นผมจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันไปเครื่องอื่นกัน เฮ้ยโอ้โหได้เสียงคนปั่นชัดเจนแจ่มแจ้งมากอะ เบียดเขาผมไม่ให้เขาเข้ามาข้างหลังเมื่อกี้ อืมตีมา มาแล้วก็ เอาจริงปะเนี่ย ปีนตับอือไปโดดไอ้ โอเคมาข้างหน้าอีกไกลอยู่ว่าน่าจะทันอยู่เขาน่าจะตีโค้งไม่เทพขนาดนั้น ตายอยากเอาไม่มีเหรอ โอ้โหสางหางหลอกเครื่องข้างหลังก็ปั่นได้เยอะมากเลยเนี่ยขอไปดูก่อนแล้วกันน่าจะเป็นเครื่องของ เอ่อน้องเฟิงอีกคนหนึ่งนี่ไงปั่นได้เยอะมากอะ โอเคทื่อไปก่อนหาตัวเขาไม่เจอแต่เอาจริงนะผมอยากจะ จัดการเฟิงหมินที่ชื่อว่าไอ้นะกิกกี้อ่ะคนนั้นนี่น่าสงสัยอ่ะเหมือนมียานทิพย์อ่ะ คือเขาเนียนหลบกับผมได้ยังไงให้ผมเป็นเดอะเทดอ่ะ เฮ้ยนี่ผมเจอแล้วครับผมผมเจอหน้าเขาโผล่มาแล้วเนี่ยเนี่ยคนนี้มันรู้ตลอดเลยอ่ะ เราล่องหนด้วย แปลกๆอ่ะนายอ่ะแปลกๆเอ้ยเดี๋ยวนะพับไม้ เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยนายนายวิ่งฉีกก็จบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดดกลับโอ้โหเราจะโดดกลับโอ้นี่มันเชิงหนาวเรื่องอยู่โอเคผมเจอน้องเฟิงอยู่คนหนึ่งอยู่นะ พับไม้โอเคเอ้ยมันอะไรเนี่ย มาแล้วผมเจอคนที่พอดีเลยไงมาผมว่าผมไล่สุดเลยรายการตายน่าจบแล้วครับผม โดดหน้าต่างมาผมก็ปีนตามมาไปไวโอ้โหคนที่ balance ชัวร์ป้าบ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ปาดเปียวโอ้โหไวขนาดนี้นี่คือแบบ balance ชัวร์ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพยายามด้วย ถ้าเกิดเมื่อกี้เขาฝืนดึงน่าจะทันอยู่นะ เพราะว่าผมกว่าผมจะออกล่องหนไปได้ก็นานเอาเรื่องอยู่อะเอาเดินติดขอบ อ่าทางหลวงเฉยๆ การจราจรเขาทำไม่ดีไงโอ้โหลุกเอง อย่างสุดจัดมาก เอาละเขาฉีกไว้ที่เพื่ออะไรเนี่ย ตายอยากไหม โอเคไม่มีอย่างที่บอกผมจะต้องล้มคนนั้นให้ได้กิกกี้เนี่ยเขามียานทิพย์อะ นี่ผมจะเจอเดินหาอยู่โคตรนานเลยเอาจากนั้นคือแบบอีกาขึ้นเต็มหัวดูดิคือเกือบจะแห้งตายแล้วน่ะ อืมไปทุกคนคนละสามเฟสหมดตาที่อย่างโคตรถึงโอเคก็จบไปแล้วสำหรับเซตปีหน้าต่างไวของสองตัวแรกเนาะจริงๆผมกะจะเล่นตัวอะไรนะเอเลี่ยนแล้วก็ตัว Singularity อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอีกสองตัวที่มี skill ในการปีนหน้าต่างไวอะแล้วก็เอเลี่ยนก็จะมี add-on ปีนหน้าต่างไวด้วยเอาคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นเซตนี้แหละก็ จี จี ผม
うつむいたことでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けて。
また怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。もうすぐもっともっと。